สวัสดีค่ะ มาพบกับอิงฟ้าพาเพลินนะคะทุกคน วันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ค่ะทุกคนค่ะหนึ่งวันน้องอิงฟ้ากับน้องอลิส request จะไปกินไอติม Swensen's ค่ะทุกคนค่ะ วันหยุดของคุณแม่หายไปอีกแล้วค่ะทุกคนนะคะ ก็พาน้องไปที่เซ็นทรัลค่ะทุกคนแล้วก็ไปเลือกกินไอติมที่ Swensen's ค่ะเขาก็เลือกอย่างใจจดใจจ่อนะคะทั้งสามคนพ่อลูกนะคะ ทุกคนเลือกไปไม่ว่า ไม่เอาแก้วเล็กนะคะทุกคน เอาฟองดูเซตใหญ่จ้า ไอติมเก้าลูกแม่เห็นแม่จะเป็นลมจ้าทุกคนจ๋านะคะ อันนี้ก็เลือกกันใหญ่ตกลงจะเอารสอะไร คนนั้นจะเอารสอันนี้ คนนี้จะเอารสอันนั้น หลังจากเลือกไอติมเสร็จแล้วก็ตกลงกันว่าน้องอิงฟ้าจะเป็นคนจ่ายตังค์เองค่ะทุกคน เพราะเขาจะเลี้ยงวันเกิดพ่อเขาค่ะทุกคนค่ะ
ค่ะ
เอาตังค์มาหรือเปล่าจะเลี้ยงไอติมวันเกิดพ่ออะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจ่ายเงินก่อนเลยเดี๋ยวหนูค่อยเอามาให้แต่มันก็เงินหนูเหมือนกัน
อ๋อ เอาเงินหนูเหมือนกันเงินพ่อก็เหมือนเงินหนูใช่ไหม
ให้พ่อจ่ายไปก่อนแล้วหนูค่อยเอาเงินหนูไปให้
เออ
ระหว่างรอไอติมเราก็ดูบรรยากาศในร้านกันนะทุกคน เนี่ยดูไอติมกัน เนี่ยมีไอติมที่หลากหลายรสค่ะทุกคนค่ะนะคะ เนี่ยตอนนี้ระหว่างรอก็ระบายสีกันไปค่ะ น้องอิงฟ้าก็ระบายสีกับน้องอลิสนะคะ ระหว่างรอไอติมจ้า ระบายกันไประบายกันมานะคะทุกคน ตอนนี้ก็ทุกคนก็ลุ้นจะกินไอติมกัน เพราะว่าน้องอิงฟ้าเขาอยากเลี้ยงวันเกิดของพ่อเขาค่ะทุกคนค่ะนี่นะคะ เราดูน้องอลิสระบายกันบ้าง โอ้ น้องอลิสกำลังเริ่มระบายแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มสนุกค่ะ จินตนาการล้ำเลิศค่ะทุกคนค่ะ ค่อยๆระบายในของน้องอลิสเขาต้องระบายสองสีพร้อมกันนะ เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นสีส้มค่ะทุกคน เอาเหลืองกับแดงผสมกันค่ะ เนี่ยค่ะ ระบายพร้อมกันสองมือเลยนะทุกคนนะ เคยคนอื่นทำไม่ได้ อลิสทำได้จ้า เนี่ยค่ะ เขาก็ระบายของเขาไปนะคะ ระบายไปลูกเด็กก็สนุกสนานตามเรื่องตามราวค่ะ ระหว่างรอไอติม และแล้วไอติมเราก็มาแล้วจ้า น่ากินจังเลยนะคะ โอ้ยไอติมมีหลายรสเลยค่ะ นะคะ ทั้งหมดเก้าลูกค่ะ ตอนนี้ก็คือโรคเบาหวานจะถามหาแม่แล้วค่ะ กินแต่ของหวานๆตลอดเลย นี่น้องฟ้าถูกใจเลยนะคะเนี่ย น้องลิจองบอกว่าหนูขอกินสตรอเบอรี่ลูกเดียวจ้า ที่เหลือของพี่อิงฟ้าจ้า นะคะ มีฟองดูมีช็อกโกแลตนะคะ นะคะ ที่สั่งมามีฟองดูนะคะ แกอยากกินกล้วยกับช็อกโกแลตอย่างเดียวค่ะทุกคน ผลไม้อย่างอื่นไม่กินจ้า นะคะ ที่เหลือพ่อกับแม่กินจ้าทุกคนนะคะ เนี่ย เด็กๆชอบมากนะคะ อิงฟ้ายิ่งเป็นคนชอบกินฟองดูด้วยนะคะ ตอนนี้เซอร์ระบายสีไม่ระบายแล้วค่ะ ทุกคนเก็บแล้วค่ะ สนใจไอติมดีกว่าค่ะ นะคะ กำลังกินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าอิงฟ้าจะกินอร่อยแค่ไหน ส่วนน้องอลิสก็กินใจเสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูอลิสกันนะคะกำลังซนเลยค่ะทุกคนค่ะเนี่ย เออกินอิ่มแล้วก็ถูกอกถูกใจหัวเราะกิ๊กกักตลอดเลยค่ะ นี่บรรยากาศในร้านนะคะทุกคน โอ้กินเสร็จแล้วก็อารมณ์ดีค่ะ นี่ค่ะไปไปถ่ายรูปนิดหน่อยนะคะ นี่แวะร้านดูตุ๊กตานิดนึง นะคะ เดินชมล่ะตุ๊กตาตัวนั้นตัวนี้โอ้ถูกใจอิงฟ้าค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ
มันเป็นไอติม มันเป็นไอติม อันนี้ก็คือเชอร์รี่ เกิล
น้องอลิสก็เลือกของเล่นกันไปค่ะทุกคนค่ะ ได้ของเล่นมาหลายชิ้นเลยทีเดียวนะคะ น้องอิงฟ้าก็ยังเลือกไม่จบนะคะ ทุกคนยังเลือกไปเลือกมานะคะ ยังไม่ตัวเจอตัวที่ถูกใจค่ะทุกคนค่ะ เดินดูไปเรื่อยๆนะคะ นะเพราะเด็กๆอยากดูกัน แล้วต่อไปเราก็ไปหยอดเหรียญตุ๊กตานะคะทุกคน เดี๋ยวชอบมาแวะดูรถอีกนิดนึงค่ะ จบไปหนึ่งวันนะคะกับวันหยุดวันอาทิตย์ของเรา บ๊ายบาย